สวัสดีครับ พบกับช่องนกเขาผู้เฒ่าพาต่ออีกแล้วครับผม มื้อนี้ผมสิเอานกของพ่อสวนนะครับ ออกไปลองเบิ่งนะครับ ทั้งสองตัว ตัวนี้แล้วก็ตัวนั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมสิเอาตัวนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งว่าเป็นจั่งใดครับ เพิ่นว่าโยนไปกะขันว่าซั่นนก เอา เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวผมสิเอานกเข้าไปเนี่ยครับ เอาตัวนี้ไปก่อน ไปครับ มาวัดครับนี่ โยนไปกะขัน โยนไปกะขัน เดี๋ยว ก็เป็นสิ เดี๋ยวเรื่องแบบ โอ้ เป็นเนี่ยมีปัญหาครับพี่น้อง เอา โอ้ ผูกเสียกไว้บักอย่างคักเลยอีเตีย พุ่นครับตัวมัน เนี่ย ตัวหางยาวครับตัวนั้น ตัวนี้ตัวหางสั้น เดี๋ยวตัวหางสั้นไปลองเบิ่งซะก่อน ผมต้องลองต้องเช็คครับ ก่อนสิหามีพี่น้องสนใจ หาพี่น้องเอาไปแล้ว มันจั่งสิบ่พลาดบ่ฟาวครับ มันสิแม่นความเพิ่นเว้าบ่ หาลางเทื่อก็ได้ยินแต่เว้าซื่อๆ ผู้ใดก็เว้าได้ครับ เว้าเรื่องเว้า เฮาก็ต้อง สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็นหรือจะสู้มือคำ เพิ่นว่าดอกว่าพี่น้องนะครับ เอาเข้าไป นี่ครับ คันนกต่ออีหลีนี่ มันสิบ่ได้ไล่ยากดอกนะครับ นี่กระโดดเข้าเองเลยนะครับ ถ้ามันเก๋าแล้วมันบ่ได้ อันนี้พะเนียดยากครับ เดี๋ยวล็อกจักหน่อย ล็อกประตูจักหน่อย เอา เดี๋ยว คันใส่พะเนียดแล้ว เราก็ต้องลองไปจดลองเบิ่ง แต่เก่าหันนกใส่พะเนียดแล้ว คันจดบ่คู่นี่มันบ่ดีเด้ครับ เอา ผ่านครับ ผ่าน ผ่านไปหนึ่งขั้น เดี๋ยวรอไปลุ้นกันขึ้นต้นไม้เลยครับ ป่านนี้ เดี๋ยวจะออกเดินทางละ